ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้อนุมัติวงเงินรวมกว่า 3,900 ล้านบาท ตรงนี้ค่ะจะมาดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้านการท่องเที่ยวมี 2 โครงการ 1 ก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 วงเงินรวม 2,000 กว่าล้านบาท โครงการที่ 2 เป็นโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ วงเงิน 1,930 ล้านกว่าบาทเนี่ยนะคะ โดยคาดการณ์ว่าจะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการที่อยู่ทั้งในแล้วก็นอกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรวมทั้งภาคแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องด้วยกว่า 11 ล้านคน แล้วจากการคำนวณค่ะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ 5 จะก่อให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 12,539 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีข้อมูลออกมาว่าจะให้ลงทะเบียนกันเมื่อไหร่ ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคล เช่นเดียวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่ 4